สวัสดีครับ สวัสดีครับ พอดีสั่งของจาก Lazada นะครับ เพิ่งมาส่งเมื่อสักพักนะครับ สึกอยากจะใช้เป็นหลอดไฟเขาเรียกไฟวิ่งตามเพลงนะครับ เนี่ยครับ ผมสั่งซื้อในร้านที่ว่ามันขายว่าซื้อ1แถม1นะครับ มันก็อยู่ประมาณราคา 100 หรือ 89 หรือ 99 อะไรเงี้ยซื้อ1แถม1ก็199เนี่ยครับผม ก็ตกก็อันละ100แหละครับผมนะ นี่ครับ มันจะมีในซองมันเป็นแพ็คคู่นะครับ คืออยากจะมีไฟแสงสีเข้ามั่งครับ มันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงนี่ครับ ตาม ผมได้แกะแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองนี่ครับ จะมาลอง ว่ามันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงยังไงนะครับ ผมได้แกะดูนะครับ ในกล่องนึงเนี่ย มันก็จะเป็น อย่างสีขาวเงี้ย มันก็จะเป็น เนี่ยครับ หนึ่งอันนะครับ ในนี้ก็จะเป็น สีดำก็จะเป็น อย่างนี้ครับ คู่กัน รู้สึกจะ มีคู่มือมาด้วยนะครับ เนี่ยครับคู่มือก็ทั่วๆไปนะครับ ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ มีภาษาจีนนะครับ คู่มือส่วนใหญ่ก็ ไม่ค่อยได้ดูหรอกครับ เพราะว่าข้างหลัง มันก็จะมีบอกว่าเขียนอะไรบ้างอะไรอย่างดูตัวนี้นะครับ สายนี่มี2ชุดนะครับ อยู่ในกล่องชุดหนึ่ง นี่ครับออกนะครับ เป็นไทซีนะครับ เป็นไทซี ตัวนี้รู้สึกจะมีแบตในตัวนะ นี่ครับ เป็นไทซีรับสัญญาณเสียงเข้าตรงนี้ที่อยู่ด้านหลังนะครับ และขึ้นไมค์บนก็จะเป็นปุ่ม ครับ เหมือนกับว่ามันปรับได้หลากหลายนะครับ แต่ผมยังไม่ลองนะครับ นี่คือสวิตช์เปิดกดแช่ไปก็น่าจะเป็นเปิดนะครับ เดี๋ยวผมลอง เดี๋ยวถ่ายดูรูปทรงก่อนเดี๋ยวผมจะเปิดเพลง ไม่รู้เพลงจะมีลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับ สองอันคล้ายๆกันนะครับ นี่ครับ ก็ การใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมไหนครับ นี่สมมติเป็นอย่างนี้นะครับ น่าจะเป็นอย่างนี้ ด้านนี้ ปุ่มนี้อยู่ข้างบน เสียบเข้าเลย นี่ครับ เสียบเข้าด้านไหนเนี่ย ด้านนี้หรือเปล่า นี่ครับ นี่ครับ เสียบครับเพื่อตั้งไว้แล้ว นะครับหนึ่ง นี่ครับมีซองมาส่ง นะ ส่วนตัวนี้ก็ เสียบเหมือนกันนะครับ คู่กันสีดำ ด้านที่มีปุ่มๆนี้จะอยู่ด้านบนเนาะ เสียบใช้งานดู ก็ตัวนี้น่าจะเป็นType C เหมือนกันนะครับ ไว้สำหรับชาร์จจะผมลองเปิดนะครับเปิดตัวนี้แล้วกัน ฮะไฟขึ้นแล้วครับ ฮัลโหล สบายดี โอ้ขนาดผมพูดนะครับไฟมันยังวิ่งขึ้นเลยเนาะ โอเคครับสัญญาณเสียงก็ดีแต่ตัวนี้ยังไม่ลองปรับดูนะ ตัวนี้ อ่ะตัวนี้เปิดแล้วนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดตัวนี้ด้วยนะ ตัวซ้ายมือตัวสีขาวนี่ยังไม่ได้เปิดจะเปิดด้วยพร้อมกันเลย มันจะมีสัญญาณอะไรบอกไหมครับเวลาเราเปิด มีเสียงติ๊ดๆด้วย ครับเปิดแล้วครับ สบายดี Happy New Year Hello โอเค เช็คเช็คเช็คโอเคครับ ก็ น่าจะพูดถึงถ้าแบตเตอรี่หมดนี่น่าจะ เสียบชาร์จ เป็นที่เสียบชาร์จของโทรศัพท์นี่ครับ นี่ครับเป็นที่เสียบชาร์จของโทรศัพท์ นะอะแดปเตอร์ เขาก็แถมสายมาให้ สายนี่ก็ยาว ประมาณ ถึง1 เมตรหรือเปล่าเนี่ย พอๆกับสายโทรศัพท์แต่สั้นกว่าหน่อยนึงนะครับ ตีซะสายโทรศัพท์นั่นแหละครับ นะเป็น Type C โอเคครับที่เขาแถมสายมาให้นะครับ แบตเตอรี่ก็ไม่รู้ทนไหมนะครับส่วนพวกนี้ก็ คิดว่าน่าจะใช้งานไม่ยากนะ ไม่ได้มารีวิวสินค้านะครับแค่ จะมาทำคลิปไปดูว่าผมเป็นผู้ใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงดูนะครับว่า มันจะวิ่งตามเพลงไหมเนาะ นะเอามาตั้งไว้แยกกันตรงนี้เลย เป็น เดี๋ยวฟังดูนะครับเดี๋ยวลองดู นี่ สวยดีนะครับ เด็กเห็นนี่ชอบเลยครับลูกชายเห็นแล้วครับ จะเอาไปเล่นแล้ว <laughs> บอกอย่าเพิ่งเอาไปเพิ่งซื้อมา ลูกชายเห็นแล้วครับลูกชาย ขึ้นป.1 เปิดเทอมนี่ขึ้นป.1 แล้วครับ โอเค ก็ เวลาเราพูดไปเสียงก็เข้านะครับ เบาครับเหมือนของเด็กเล่นเลยครับผม นี่มันเขียนว่าอะไรโม อะไรครับเนี่ย กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับ นี่ครับ ก็สวยดีนะครับ199สั่งซื้อ จากในเว็บนะครับ ลองใครสนใจเผื่อเป็นแนวทางนะครับเอามาประดับ มันเป็นสิ่งประดับ สีเสียงแสงนะครับ แสง เพื่อให้เกิดความเพลิดเพลินสีสันนะครับสีสันบันเทิง อย่าลองปรับโหมดดูดิว่าเป็นไงผมก็ไม่เคยนะครับ ไปดูกัน กดแล้วนะครับกดอันที่สองไม่รู้ว่าอะไรนะครับ อันบน โอเค ขึ้นไม่เหมือนกันนะครับนี่สังเกตดูนะครับ อันนี้ผมกดนะครับ แต่มันขึ้นไม่เหมือนกันนะครับดูสิครับ ผมกดปุ่มบนนะครับ กดตัวบนด้านหลังนะครับ ให้เราเดี๋ยวลองกดอีกทีนึงนะครับ มันก็จะเปลี่ยนไป เขียนตามนะกดทีนึง เหมือนกันไหม เหมือนกันครับ ลองกดทีนึงครับ มันก็จะวนมา ลายเดิมนะครับ กดทีนึง อันนี้มันสำหรับดันเหมือนดันขึ้นนะครับ อันนี้ ล่างบนเลยล่างบนนะครับ โอเค ใช้ <laughs> ได้ครับ สนใจก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนได้นะครับ มีหลายร้านนะครับดูเอา นะ เป็นของเล่น จริงๆของเล่นนี่มันนานแล้วล่ะครับ แต่เพิ่งได้เข้าไปดูแล้วก็ลองสั่งมา ราคาก็ เมื่อสมัยก่อนน่าจะแพงตอนนี้ก็คงจะธรรมดาไม่น่าแพงเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่า หลายตังค์อยู่นะสำหรับคนที่หาเงินรายวันก็หลายตังค์อยู่นะครับก็ตกอันประมาณ100ไม่เกินนะครับไม่เกิน100ลองเข้าไปดูได้หลายร้านนะราคาจะไม่เหมือนกันเนาะ โอเคครับผม เอามาทำคลิปให้ชมกัน สีสันบันเทิง เนาะโอเคครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ <laughs> ของเล่นใหม่อีกแล้ว โอเคครับผมของเล่นเก่าแต่เพิ่งสั่งมาใหม่นะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ